ในการล้างเท้าสามีนำกลับไปใช้จริงๆ และได้ผลจริงๆนะคะพี่น้องก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ไปทำ เมื่อล้างเท้านะคะ เราอยู่ถ้าคนสำหรับคนที่อยู่บนดอยน้ำจะเย็นมาก ไม่ต้องเอาน้ำเย็นๆนั้นไปล้างเท้าสามีนะคะ เดี๋ยวเขาตกใจ <laughs> เราต้องเตรียมน้ำอุ่นๆนะคะ ถ้าสำหรับคนอยู่บนดอย แต่ถ้าคนที่อยู่ข้างล่างน้ำก็ไม่เย็นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาล้างเท้าเราก็ต้อง หาเวลาที่ส่วนตัวเรากับสามีนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เราไปล้างมันไม่ได้บรรยากาศค่ะพี่น้อง เราก็ต้องจัดเวลาหาเวลา แล้วก็หลังจากเสร็จโรงเรียนเราก็ต้องรีบทำนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนานไปนานไปเราก็จะลืมแล้วก็ ไม่อยากทำหรือว่าพี่น้องทราบไหมคะ สามีรออยู่ที่บ้านนะคะ เขารู้ว่าแม่ลง ภรรยาไปโรงเรียนคุณแม่ ดูซิกลับมาจะมาทำอะไรนะคะ เมื่อเรากลับไปเราก็ล้างเท้าให้สามี เมื่อเราล้างเท้าเราก็เตรียมกะละมังแล้วก็ใส่น้ำข้างในแล้วก็ เตรียมที่นั่งเก้าอี้ ถ้ามีเก้าอี้นุ่มๆแบบนี้ก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เราก็ล้างเท้าสามี เมื่อท่านล้างเท้าสามีข้างซ้าย ท่านก็จะ ขอโทษเขานะคะ เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีมีหลายอย่างที่เรากระทบกระทั่งกันใช่ไหมคะ มีหลายอย่างที่เราทำร้ายจิตใจของเขา ให้วันนี้เราเรียนโรงเรียนคุณแม่ได้ยินพี่น้องหลายคนก็บอกว่าที่ผ่านมาฉันเป็นผู้จัดการมากเกินจนสามีไม่มีความเป็นผู้นำใช่ไหมคะ หลายครั้งเราก็ทำหลายอย่างให้เขาเจ็บปวดโดยที่เราไม่รู้ตัวเพิ่งมารู้ตัวที่โรงเรียนคุณแม่ นั่นคือโอกาสของท่านที่จะกลับไป แล้วก็ล้างเท้าสามีและขอโทษสิ่งที่เราคิดได้ว่าเราที่ผ่านมาเราเคยทำอะไรผิดต่อเขาก็ขอโทษเขา เสร็จแล้วเมื่อล้างเท้าข้างขวา เราก็จะขอบคุณเขานะคะ ให้เราคิดว่าตลอดชีวิตที่เรามาอยู่ด้วยกัน มีเรื่องอะไรที่เรายังไม่ได้ขอบคุณเขา หรือว่าขอบคุณแล้วก็จะขอบคุณอีก แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษ เพราะว่าเรากำลังล้างเท้าแล้วก็ดูเท้าของเขาด้วย ดูหน้าของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ยิ้มให้เขา การบ้านคือยิ้มเฉยๆ ตอนเราล้างเท้าแล้วก็ยิ้มส่งหน้าให้เขา มันจะพิเศษมากเลยค่ะพี่น้อง แล้วหลังจากที่พี่น้องล้างเสร็จนะคะ พี่น้องก็เตรียมผ้าขนหนูเล็กๆ เอามาเช็ดเท้าให้แห้ง พอเท้าแห้งเสร็จแล้ว พี่น้องก็ให้สามีเหยียบบนกระดาษที่สตาฟแจกให้พี่น้องนะคะ เหยียบบนกระดาษ ทั้งเท้าทั้งสองข้างอยู่บนกระดาษ แล้วก็พี่น้องเอาปากกา มาวาดตามรูปเท้านะคะ แล้วก็เขียนคำเหล่านั้นที่เมื่อกี้พี่น้องขอโทษใส่ตรงนั้น เขียนคำเหล่านั้นที่พี่น้องขอบคุณใส่ตรงนั้น แล้วบันทึกวันที่ด้วย จะเป็นแล้วก็เอาไปติดไว้ที่ไหนสักที่ที่สามีจะเห็นตลอดสำหรับข้าพเจ้านะคะติดไว้ที่หน้าตู้เสื้อผ้าของสามีเขาไปเปิดดูตู้เสื้อผ้าเมื่อไหร่เขาก็จะเห็นตรงนั้นแล้วก็จะเกิดความรู้สึกดีพี่น้องรู้ไหมคะข้าพเจ้าไม่เคยคิดเลยว่าแค่การล้างเท้านี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคู่ของข้าพเจ้าใหม่นะคะเนื่องจากมีความผิดบางอย่างหลายอย่างที่เราเคยทำผิดต่อเขาที่มันจะ มากเกินคำที่จะขอโทษอะแค่ขอโทษมันน้อยไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อเราขอโทษเขาด้วยการล้างเท้าเขามันจะพิเศษมากเลยเขาก็จะยกโทษให้เราทุกเรื่องเลย เราก็ขอบคุณเขานะคะก็บันทึกไว้ตรงนั้นเพื่ออะไรคะเพื่อจะเก็บเป็นที่ระลึกในวันใดวันหนึ่งที่เราก็ทำผิดอีกหรือว่าทำให้เขาเสียใจอีกหรือว่าเขาทำให้เราเสียใจไม่อยากอยู่กับเขาแล้วพอเห็นตรงนั้นก็จะรื้อฟื้นความดีอีกครั้งหนึ่งก็ข้าพเจ้าเคยไปทำแล้วก็ไม่ใช่ทำแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะคะข้าพเจ้า มองเห็นว่าข้าพเจ้าได้ทำผิดต่อเขาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อยากจะบอกพี่น้องว่าไม่ใช่แค่เราทำผิดต่อสามีเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะเราก็จะทำเรื่อยๆแหละเวลาเราลืมตัวหรือว่าเราผิดพลาดเราก็จะอันนี้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อะไรที่มันผิดร้ายแรงเกินอะไรอย่างนี้นะคะเราไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาขอโทษเขาวิธีนี้ได้ผลนะคะพี่น้อง ก็อยากจะฝากให้พี่น้องว่าสามีของท่านรออยู่นะคะและสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะพูดเป็นพยานถึงน้อง สาริยาโต๊ะที่6ที่เมื่อกี้เขาพูดถึงสามีของเขาที่มาโรงเรียนคุณพ่อ แล้วทำให้เขาอยากมาโรงเรียนคุณแม่แท้ที่จริงแล้วโควต้าโรงเรียนคุณแม่เต็มแล้วนะคะเต็มแล้วแต่ว่าเนื่องจากเขาบอกว่าอาจารย์สามีไปโรงเรียนคุณพ่อมาแล้วสามีเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยหนูอยากไปโรงเรียนคุณแม่แล้ว ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขออนุญาตกรรมการก่อนก็ขอบคุณคณะกรรมการโรงเรียนคุณแม่ทุกท่านนะคะที่อนุญาตอนุโลมให้น้องสาริยาได้มาเขารู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากที่เขาเกือบจะไม่ได้มาแต่ได้มานะคะแล้วก็ข้าพเจ้าก็มองเห็นว่าสามีของเขาครอบครัวนี้มีปัญหาข้าพเจ้าก็อยากให้อยากช่วยเขาแต่เราก็ช่วยไม่เป็นช่วยอะไรไม่ได้แต่เราคาดหวังว่าโรงเรียนคุณพ่อต้องช่วยเขาได้ ข้าพเจ้าก็เลยนำเสนอเขาว่าให้สามีเธอไปโรงเรียนคุณพ่อ ก็บอกเขาว่าถ้าสามีไปฉันจ่ายให้ จะจ่ายให้ แล้วสามีเขาก็ขอเวลาคิดหลายวัน แล้วก็ตัดสินใจว่ามา แล้วก็จ่ายค่าลงทะเบียนให้ โรงเรียนคุณพ่อก็พิเศษเหลือเกิน แค่500 บาทนะ ลงทุนแค่500 บาท แต่เมื่อวาน เมื่อเช้านี้หรือว่าเมื่อไหร่นะเมื่อกี้ <laughs> ได้ยินน้องสาริยาเขียน แล้วก็คำพยานของเขา ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า 500 บาทลงทุนเนี่ยไม่ขาดทุนเลย กำไรเยอะมาก ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ว่าโรงเรียนคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง สามีของท่านจะมาหรือไม่มา ขึ้นอยู่กับที่ท่านกลับไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ เขารอดูเราอยู่ ถ้าเรากลับไปแล้วเรายังเหมือนเดิม เขาไม่อยากมาโรงเรียนคุณพ่อนะคะ แต่ถ้าเรากลับไปแล้วเราเปลี่ยนแปลง เขาก็อยากจะมาโรงเรียนคุณพ่อ และเขาก็จะเปลี่ยนแปลงด้วย เมื่อกี้อาจารย์ฟ้าก็บอกตบมือสองข้างมันจะดังนะคะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ